ปาด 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 นี่ นี่ มาเจอของดีแล้วมื้อนี้นั้น โอ้ย อุ้ย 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 อ๋อ นี่ จุ่ม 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 ปาด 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 ออกหลายเลยเนาะ โอ้โห เต็มทีบเลย ขาวเปื้อ โอ้โห ลึกเลยนี่ สุดยอดเลย สุดยอดเลยนี่ โอ้ นี่ อยู่ในป่านี่ก็ถือว่าเต็มเลยเนาะนี่ โอ้ นี่ทั้งจูมทั้งบานเลยเนาะ โอ้ เดี๋ยวผู้ ลามยาวเลย บ่ <laughs> อลังการ อลังการ งานนี่อลังการ บอกเลย โอ้ เห็ดปวกทั้งนั้นเลย สะออนคัก สะออนคัก โอ้ แจ๋วแจ๋ว เยี่ยมเยี่ยมเลย นี่ <laughs> โอ้ เห็ดปวกทั้งนั้นเลยเนาะผู้ อลังการอีหลีนี่ กบๆ เลยนี่ ป๊าด สุดยอด เดี๋ยวขอโตเก็บก่อนเนาะ สุดยอดเลย เยี่ยมเยี่ยม มา มา เก็บเห็ดนำกันเลยเนาะบาดนี้ ฟุกแฮงเนาะ ซึ่งแนวใส่ก็บ่มีนี่ แก้เสื้อใส่เลยตอนนี้ เพราะว่าเฮามาขุดจิหล่อเนาะ แต่มาเจอแบบนี้ ป๊าด ลึกเลย โอ้ เต็มเลย มีแต่ดอกงามเลยนี่เนาะ คัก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  งานนี้ มาเบิ่งผลงานเนาะ หลังจากที่เก็บแล้วแล้วเนาะ นี่ โอ้ สุดยอดเลย ทุลักทุเลเลยเนาะ โอ้ กองระเนระนาดขึ้นไปพุ้นแล้วเนาะ โอ้ ยาวโค้งไปพุ้นเนาะ โอ้ <laughs> จนเมื่อยหนึ่ง <laughs> นี่เนาะ เดี๋ยวไล่เลี่ยให้เบิ่งเลยนี่เนาะ อย่างสวยๆ เลยเนาะนี่ ซึ่งกำลังพอดีกินเนาะ นี่เนาะ คักบ่ คักบ่ ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ เห็ดหมู่นี่ พุ้นแหละ ยาวไล่เลี่ยไปพุ้นแล้วนี่ นี่ก็พุ้น กองละเนระนาด <laughs> ซึ่งว่าแถวบริเวณแถวนี้เนาะนี่ แถวนี้เนี่ยออกเต็มเบิดเลยเนาะนี่ ป๊อด ซึ่งออกหมู่ใหญ่แฮงอีหลีเห็ดหมู่นี่ สุดยอดเลย โห เก็บลามไปจังซี่เนาะ เฮาเก็บลามขึ้นมาแต่ห้วยเนาะ มันออกตีนห้วย เก็บลามขึ้นมานี่ ลามขึ้นมา แล้วก็ลามโค้งไปพุ้นต่อเนาะ เฮ้ย คักเลยเด้ เป็นดินทรายเนาะ เป็นเห็ดปลวกน้อย แต่ว่าก็งามอยู่เด้นี่เนาะ ดอกโจมก็นี่ ก็ถือว่าคักอยู่เนาะนี่ ซึ่งกำลังพอดีกินเนาะ กำลังบาน <laughs> เห็ดก็สวยๆ เลยเนาะ โอ้ สุดยอดอีหลี ได้เก็บแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อยหนึ่งเนาะ เก็บเห็ดนี่ก็ <laughs> โอ้ สุดยอดอีหลี ตอนนี้ก็ได้เก็บใส่ต่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ ซึ่งเต็มต่าเรียบร้อยแล้วนี่ เห็ดเฮาก็ยังเหลือหลายเติบเนาะ ที่ยังบ่ทันได้ใส่ต่า จักสิใส่ไสบาดนี้ <laughs> บ่มีบ่อนใส่แล้ว ถุงยอกถุงยางกับใบวี สงสัยสิได้ใส่เสื้อแล้ว <laughs> สิเอาเสื้อแล้วห่อบาดนี้เนาะ เพราะว่าบ่มีอันใส่แล้ว ต่านี่ได้เหลือแล้ว ต่านี่ <laughs> สวดตาเป๊ะจูนพูนเลยเนาะ โอ้ สุดยอดเลยเห็ดหมู่นี่ ยังเหลือหลายเติบเนาะ ซึ่งต่าเฮาเต็มแล้วตอนนี้